อุดหนุนอยู่บัดนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง มาเบิ่งหม้อข้าวเปียกเด้อ ซื้อเส้นมาให้นางอ้นน้อยเฮ็ดต้มข้าวเปียกเส้นกินนี่ จะแซ่บบ่นี่ กินฮ้อนๆ มาเด้อมาเด้อ กินนำกันเด้อ ส่วนลูกหลานก็สังสรรค์กัน นางอึ่งเพิ่นมาเล่นนำ
สบายดี
คนมหาไซมาเล่นนำ หาก็เห็นหน้าเห็นตาหลายปีแล้วพี่น้อง
มาเยี่ยมมายาม
มาเยี่ยมมายามสังสรรค์กัน บ่มีอิหยัง สองสามขวดก็เลี้ยงกัน เหิงๆ มาเทื่อหนึ่ง <laughs> มาเด้อ บัดนี้เด้อ มาเด้อ มากินข้าวเปียก ซดข้าวเปียกฮ้อนๆ นำกันเด้อ เสียงลูกเสียงหลานแซวๆ เด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลานมาเล่น เออกระทึก <laughs> มีแต่เสียง มากินนำกันแซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเปียกฮ้อนๆ เด้อ แซ่บๆ
กะปิโคตรหายลายเลย
มา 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 แซ่บๆ อ้นน้อยต้ม บ่มีก้อนเลือดใส่ เพราะว่าไปตลาดสวยแล้วก็หมด บ่มี บ่ได้ เจ้ากินยังเลือดแปลงบ่นะ
เอาถาดมาใส่ผักเลยล่ะ
ทางนั้นกินเลือดแปลง
น้ำออกก็แม่สิขั่วอันนี้นี่ลูก อันนี้ก็มันก็เปียกเลย บ่กินข้าวอีกนะ ไปกับเมาแล้วก็ไปคั่ว
แซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อ กินฮ้อนๆ เด้อ
เดี๋ยวมา กันเมาแล้วก็มาเดินนี่ไปอะ
แซ่บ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 เด้อ ข้าวเปียกนี่เด้อ สดฮ้อนๆ เด้อ ผู้ใดอยากกินนะ
ตักก่อนลูก ตักก่อน กินนี่
สาวน้อยไปไสบ่
สวรรค์
เออ ไปสวรรค์ แซ่บ อ้นเอ้ย แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
เอ้ย เจ๋ย
เฮ็ดหยังสิบ่แซ่บ หยังก็แซ่บหมด
แซ่บ
นี่ก็เป็นไง โอ้ย แม่เออ กูเบื่อมึงดิ อยู่ใกล้ๆ
เนื้อตักให้แล้วเพิ่นบ่กินนี่ อย่ามายุบโต๊ะแม่ใส่หมากเผ็ด
ไปนั่งกินน้ำข้าวมอนไปลงไปเจ้า กินน้ำข้าวมอนไปลง ไปนั่งกินลงไปไป
มาแม่เอาโต๊ะ มานั่งตังพี่มะ
มานั่งกินน้ำข้าว
อันมานั่งกินโซ่นี่เอาโต๊ะมันกินเก่ง
เอามานั่งพี่ลุงมา
มานั่งยกกิน เออนั่งมันอ้าย
อะจู
คนเก่ง
เอานั่งกิน
สด
หยุดหยุดหยุด
สดสด จังเลยจกสั่งเลย
กินน้ำเผา
เป็นสดแท้ บ้านข่อย
สดน้ำอีกได้
สดน้ำ จอกน้ำมันเตรียมไว้เด้อจอกน้ำเด้อ จักเอาจอกน้ำมาเตรียม
ได้บ่
เออเมียเอาเถียงดีแล้วเมียเอาเถียงอะไร
เอออุ้ยซ้ำ
เออ แบบมาให้เขาปิดเนาะ
ทันเด้อ ขายเครื่องตลาดนะ อีต้นเขาแน่มาต่อมันหลาย
โอ้ย
พุทธิรอไปขาย พักนี่นี่แหละเก็บ
พวกไฟพวกนั้นแล้ว
เพื่อคนที่ได้มันแล้ว
แซ่บบ้าง
บอก
กินดังจับจับแซ่บบ้าง ดูดกินจับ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 
ได้แล้วก็มั่นใจเนาะไลฟ์บนไลฟ์ไปไลฟ์นำมาที่ ตอนนี้ก็มั่นใจ
กินกับข้าวมอนลูกเด้อ
ห่านไผห่านรถนี่บ่
ไปแล้วไปนำแท้
ไปซื้อห่านไผแหละ
มาถามเอาอีกมานำเอาเพื่อนอะไรง่ายนะก็ได้เด้งานเนี่ย
ห่านยังรถเนี้ย
ที่มีอันเดียว
เอาอีกแม่หนึ่งคลิปหนึ่ง
บ่มีอันเดียวนี่เขาให้
โอ๊ต
นี่กะปิ
โอ๊ตเอาอีกแม่คลิปหนึ่ง
บ่แม่นถ่ายแล้ว
เอาได้สองแล้วประมาณไม่ใช่
ได้อยู่ส่วน
ได้สำหรับเฮาอีตุ้ยแล้วเสียใจมันคำมันหายเงินกบนะนอกจากเงินมันหายเขาบอกกบ แต่ตามคือมันเล่านะ
อันนี้ฮะแล้ว
เออมาแบ่งเอานี่ล่ะเอาถ้วยหน่อยมาแบ่งเอา
กินลูกกิน
มันจะกินยากเขาใส่ผัก
มาแล้วถามกันเดียว
มันมีผัก
บ่มักผักบ่
มันกบอยู่
ได้บ่เฮ้ย
ได้ดอก
เด็ก
ได้จ้าหัวสะดอกเอาให้ครบเลยว่ะแล้วไปเอาเงินน้ำปลาเขาบอกเออว่ะเขาให้ก็พอดีแล้วจะได้ไปเอาเราเขาเอา
เจ้ามาหนักมึงรู้เงินเจ้าสิ
เพิ่นว่าเอ้าค่อยคิดว่าค่อยลืมไล่คำก็ไล่แล้วค่อยไล่ให้เจ้าพอดีพ่อเฮงแล้วว่ะใบ50ใบหนึ่งใบแสนใบหนึ่งแล้วก็ใบ10,000ใบหนึ่งใบ5,000สองใบกับใบ2,000เจ้าไล่ให้ได้เลยค่ะว่า เขาให้เจ้า
ชื่อฮอตใบพุ่นเนาะ
เออเจอฮอตใบโอ้มึงเก่งเลยตุ้ยมึง
172,000 โย
มาถ่ายคลิปนี่
แล้วก็เอาแล้วว่าเงินเฮา 20,000 เงินเฮา
ว้าวจัง <laughs>
เอาแล้วให้มึงมาเอาคนเหือ
จ่ายยังมา
แล้วมาเอาเรื่องแล้วมานำเอาในโอนมาเอา
จ่ายครบแล้วยังมานำเอาเงินอยู่เพื่อนอยู่สิ
กินเบียร์ยังมันเบิดหอดจอกได้โอ๊ตให้เบิดจอกที่ทำได้
โอ้เขาไปยอมได้
ไปเถียงอยู่หันแล้ว
นี่เขาเปียกกับเจ้าอย่างมาตั้ง
1,000 1,000เขาก็เถียงเอาได้เขาได้
ถ่ายบ่ เอาถ่าย
ไปเถียงอยู่หันแล้วไป
ว่าจ่ายครบแล้ว
สิ่งขึ้นต้นนะ
นั่นน่ะนักอ่ะเออแล้วเขาก็โอ้ยเออรถออกเนาะเออแล้วเขาก็นับถูก
ตากล้องเขาก็มีแล้วมึงสิอยากได้
ยังสิมานำเอาน้ำเฮาอยู่แม่นละวะ
นั่นแหละ
อืม
ถือกันนะมึงเห็ดแหลมเห็ดบ่ถือ
มันนั่งขึ้นเลยนักไปเพิ่นลูกเพิ่นกันออกมายืนเบื้องหรือว่ามีหยังกันนะอยู่คนละพักหัวได้เพิ่นบ่ยอมใครหัวของไอ้เอาอีกได้
ไปถามคืนแล้ว
เดี๋ยวคนคิดได้เขา
กินลูกกินกิน
อีจะย่างมา
สดสด
บอกคือให้ครบมันมั่นใจเด้
เขาหลอกแล้ววะน่ะ ฉันเอาบ่มั่นใจแล้วก็ละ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 ก็ย่าแหละ ลูกเพิ่นก็ออกมายืนเบื้อง แบบโอ้ เงินค่อยจ่ายเนาะค่อยจับมาไปเจ้านี่สิมาลีลาของค่อย
มาถามโอนน้ำไปโอนเอ้าคนละน้อง ให้ครบบ่ว่าละว่าเออบ่ครบได้คนลืมไล่มังกรเข้าเรากันบ่มั่งนั่งก็ยกไปเลยแล้ว2,000ในโอน
ตุ้ยเห็นน้ำเย็นให้ป้ากินเนี่ยให้ยายอากินเนี่ยล่ะ
มีย่างแล้วมันมาเหือนเนาะ
น้ำเย็น
เอากับแม่โคไปซื้อ
เหี่ยวแล้ว
ก่อนก็ให้ก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อย่าใส่ส่งแล้วนะฮะ
เพียงแล้วเอาไปซื้อ
จ้ะเอาไปซื้อ มักยากับยาให้ได้ครับ ลูกคนกะเลยนะก็ออกมายืนเบิ่ง เลยหาว่าเป็นไผ
เนาะ
ออกมายืนงง
ถือลมบ้าง
เปียกเหรอ
ว่าเขาว่า
เอ้ย
เปียกมันก็ถึงแล้ว
ลุงบักใหญ่
ข้าวเปียกแซ่บๆตุ้ยกินนะ กินพวกมันห้อนนะมันแซ่บ
นำเงินนำข่อยนำคนคิดแล้ว
เย็นนะบ่แซ่บขอบใจละ
เอาไปขีดอะไรนะมัน
สุดห้อนๆนี่แซ่บแท้นี่
มันไปกินไปนั่นแหละ มันค่าถุงยางอันนี้เพื่อนก็บอกว่า
มันอยากนอนเลยลูกเจ้าอ่ะ มันนั่งถามอันนั้นเฮางึก
ข้าวเปียกลุง แซ่บๆตักกินไหมลูก
งึกอยู่
ให้แม่กินข้าวเปียกลูกมันหนาวมันอยากเมื่อตู้ผ้าห่มมันเมื่อแล้วมันโมโหเลยเดี๋ยว
ข้าวเปียกแซ่บใช่นะจะอ้นแล้วต้นต้มฮะ
ถ้าเราเมื่อเรา
ตักกินไหม
อยู่ในห้องบนนอนแล้ว
นัวนัว
ช่วงนึงมันหนาวมันหายไปดิ มันเมื่อมันนั่งมานอนคุณปะ
บ่เห็นนะนั่งก็มาไปซื้ออันนี้
เออกินรถหอนซ้อน
นั่งเข้าท่าเลือดแปลงงึกงึกอยากนอนเนาะจังไหนก็ได้เมื่อแล้ว
มันหอนซ้อน
มึงลูกอีนายงามอันนี้ลิ้นแต่น้ำมึงก่อน
เอ๊ะเบิ้งหมู
ฮ้อนขนาดเลย
ไปใส่แล้วน้องเมย์
สดกระเปียกฮ้อนแห้งฮ้อน
โอ้ยได้โทรศัพท์มันก็เปิ้ลแล้ว
โยนเหี่ยวใช่บ่อนนี้ไม่ได้แก้ส่งไม่ได้เข่าเนาะ
ฮะพอนี่ ฮะป้า
โยนเหี่ยว
ลง
แม่ก็ข้าวให้มันเข้าไปเลยเนี่ยเนาะ
เปลี่ยนให้น้องเลยลูกเปียกบัดเสือผานะเปลี่ยนให้น้องเลยเด้อมันงาม เออ
โอ้ย
แม่บ่ฮู้ อ้าตัวมีหอยแดง
มันถูกจากก็มีข้างเดียวมันถูก
งามนะ
น้ำบ่เลือดครับ
เอานะ
คนมาไหว
โอ้
ยับมานี่
ใช้สายสากแบต
เอาไปเอามาแล้วเขาบ่ได้เว้าเขาไปเอาขากล้อง
ว้าวแม่
บอกเขาว่าไปเอาขากล้อง
ตัวได้ยินบ่เออ
บ่ได้ยินนะเขาบ่ได้นะ
เอาสายสากแบตเบิ่งเลย
เออไล่มันออกมาลูกให้มันเข้าไปนะเอายาอะไรกินน่ะ ยาอะไรโต้ อิ่มนะลูกป้า
ยาแล้วยากินแล้ว
เออกูเอาไป
อิ่มนะลูกกินเปียก
เอา
คือบ่อาบน้ำให้เลย
กินได้ไหม
อาบไปได้สะอาบน้ำพลเมื่อกี้นี่
บ่แค่
โอ้
อาบแล้ว
เดียววะเนี่ย
ใช่ คลิปกินบาเดียว
เอาไว้
ไม่ใช่โทรศัพท์โทรศัพท์
ลูกมันอยากไปชัวร์
ตัวโทรศัพท์ของมันก็มี
มันดึกมันดักเลย
เสือนี่บ่ได้หัดเด้อพี่น้องพวกเสือนี่เป็นเสือแล่นเสือยืดเด้อบ่ได้หัดเด้อ เห็นลูกหลานเม่นมาว่าแม่แม่นใส่เสือหัดโพดว่าซั่นบ่แม่น บ่ได้หัด
มึงกินปะ
เสือบักใหญ่คนอ้วนนุ่งก็ได้
บ่วงมันตกบ่ อ่ะลูกกิน
ครับได้
บ่นะมันถือไปนำบ่วงทำถิ่นใช่เลย
อิ่มแล้ว
ป้าถ้าผมมีผักบงเหรอ
บ่นะ
อืม
เสียกินเลย
อืมก็ว่าอยู่
เออใส่มันให้มันดับคาวสิมันจะมากินด้วยกัน
อีกอย่างนะ
เอาลูกอ้ำอ้ำอ้ำ
ทอดนะกว่าโทรศัพท์มันก็ได้
โทรศัพท์นี้เจ้า
นี่
โอ้ยน้องอันนี้ก็ได้
เห็นจะดี
เอาไว้นี่แหละของเอาโต๊ะกับท้องบุก มันยังไงมา เอามันยังแน่อยู่
หมดเด้อกินหมดเด้อ อย่าบอก
บ่เห็นนางตุ้ย
แซ่บ
สบายดีจ้า เอามาเพชรเลยจ้า
ก็เลยใส่พริกอันนี้ละเผ็ดละ ใส่พริกเจียว
เอาเพชรนี่ฮะ
กินได้แม่บอกไหม
ใส่คือเดียวแล้วแต่ว่าหมักกัน
เผ็ดนะ
เราใส่น้ำตาลนิดหนึ่งแล้วพอดีนะป้า
มันจะคว่ำ
ถ้าเจ้าบ่มักหวานแหละพอดี
บ่พอดีบ่ต้องใส่น้ำตาลแล้ว
คือเฮามักหวานจักหน่อย
ลงนี่ลงก่อนลงก่อนเอา
เพราะฉะนั้นใส่กันหน่อยหนึ่ง
นี่เอา พอดี
อิ่มคักเลย
โอ้
ให้มันเบิ่งเลยเนาะมันสิยาก
ยจะบังใช่บ่นี่
มันจะไปใจเฮ้ย มันจะไปเฮ้ย
เมื่อกี่ทือนี่ บักมันเว้าอยู่ที่ความอยู่ความเว้าบริพิความกันนะ
หรือมานั่งน้ำแม่
เจ้าก็ต้องเบิ่งลูก
ไปใส่ถือถ้วยมาน่ะ
เอามีสั่งมันนี่ตุ้ย
ตังให้นั่ง เออจังนั่งเฮียงแม่กินกับแม่
อืม
เฮ็ดอะไรปะเนี่ย
กินได้แม่บ้านี่
ทุก่อนละวะทุมันเอ้ยมือจับโทรศัพท์แล้วบ่
ทุได้ไหม
เอาทุกครับก่อน
ทุละ
อ่ะทุทุ
ทุกครับป้าผม
ทุก่อน
เร็วเร็ว เร็ว
อยากนอนบ่จัง
ทุก่อน
ก็นอนเลย เอา
อ่ะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย
บายบายก่อนเร็วบาย
บา ย
เออ